เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่าเราคุยกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประโยชน์บอกเล่านะคะ คุณอยู่กับปุ้มขจีมาศเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่พิเศษสุดๆในวันนี้นะคะ ไปอ่านคอลัมน์หนึ่งแล้วเจอว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยช่องว่างระหว่างคนแต่ละเจนทำไมมันถึงกว้างขึ้น ไม่เข้าใจกันและมีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา มีคำเรียกที่ปักหมุดลงไปว่าคนแก่คือมนุษย์ป้า มนุษย์ลุง หรือเด็กรุ่นใหม่ ก็จะมีคำว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยจริงๆแล้วในความรู้สึกของปุ้มเองเนี่ยปุ้มมองว่าวัยไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญในการแบ่งแยกคนขนาดนั้นนะคะ สิ่งที่แตกต่างน่าจะเป็นประสบการณ์ ความคิด คนอายุห้าสิบย่อมผ่านย่อมเห็นอะไรมาระหว่างทางมากกว่า แต่สิ่งที่เขาเห็นระหว่างทางไม่ได้หมายถึงว่าจะดีกว่าสิ่งที่คนอายุสามสิบเจอมา หรือสิ่งที่คนอายุสามสิบ ยี่สิบ หรือสิบกว่าเจอ อาจจะทำให้เขาเรียนรู้อะไรได้มากกว่าคนรุ่นก่อนก็เป็นไปได้นะคะ ที่เกริ่นนำมาทั้งหมดทั้งมวลนี้อยากที่จะพูดถึงแขกรับเชิญของเรา ซึ่งเป็นคนต่างวัยกัน คู่พ่อลูกดีเจชื่อดังนะคะ พี่หมึกโรจน์ควันธรรมหรือวิโรจน์ควันธรรม อดีตดีเจค่าย Night Spot ที่คลุกคลีอยู่กับดนตรีมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกัน ลูกชาย น้องแมพวงศธรควันธรรม ที่ใกล้ชิดกับคุณพ่อมากๆ และติดสอยห้อยตามคุณพ่อมา ไปไหนมาไหนตั้งแต่เด็กๆ ปุ้มก็สงสัยไม่ได้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยความใกล้ชิดระหว่างพ่อกับลูก พี่หมึกมีการชักจูงยังไงให้ลูกเข้ามาในวงการเดียวกันไหม และนี่คือคำตอบของพี่หมึกค่ะ
ต้องขอเล่าอย่างอย่างนี้ดีกว่าว่าคือระหว่างผมกับแมปเนี่ยสิ่งที่แมปเข้ามาเดินตามทางไลน์ของผมไม่ว่าจะเป็นการเริ่มจากการจัดรายการวิทยุนะครับมาจนสู่กระทั่งเป็นการอ่านสปอตโฆษณาหรือว่าเป็นพิธีกรโน่นนี่นั่นหรือทำรายการที่แบบเห็นภาพด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอ่อมันมันเป็นไปโดยตัวเขาเองพี่หมึกเองไม่ได้มีส่วนในการที่เข้าไปผลักดันฝากชี้แนะอ่ะชี้แนะมีมีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลจากการเกิดของลูกในลายของสิ่งที่พ่อได้เคยทำไว้เนี่ยมันเป็นไปโดยธรรมชาติของเขาเอง
อ่านสปอตโฆษณา เหมือนเหมือนอย่างที่พ่อบอกครับคือคือพ่อไม่ได้ไม่ได้ผลักดันมันมันเป็นไปเองตั้งแต่เริ่มแรกที่มาทำงานพี่ปุ้ม
มันมันมัน อืม
ครับ
อืม
คือ ตอนเริ่มแรกเนี่ยมาทำงานโดยเหตุบังเอิญเพราะว่าผมก็เอ่อ เพิ่งจะแบบกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็นายเก่าคุณพ่อมาชวนบอกว่าให้มาจัดรายการวิทยุแล้วก็เลยเข้าไปคุยแล้วจากวันนั้นน่ะมันคือผมได้เริ่มจัดรายการคู่กับพ่อได้เริ่มทำงานจริงๆนะประมาณสิบเก้า ยี่สิบ ยุคนั้นก็ วาย ทู เค พอดี
อื
อืม
มกำลังฮิตเลยช่วงนี้
นั่นนะฮะ ใช่ใช่มันคือเข้าพอดีปีเก้าเก้าเข้าสองพัน แล้วนั่นคือคือผมได้อ่านสปอตนิดๆอันนี้ก็แบบเหมือนพ่อแม่ใครที่แบบว่าใช้เสียงก็อาจจะแบบว่าให้ลูกได้ลองดูนะได้ลองทำในแบบ feel นี้อ่ะโอเคทำได้ก็ได้อ่านสปอตมาแป๊บหนึ่งเสร็จปั๊บมาจัดรายการวิทยุคู่กันและจากวันนั้นอ่ะมันก็ส่งต่อกันมาเรื่อยเลยพี่โดยที่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะต้องมาทำอะไรตรงนี้แต่ว่ามาจนถึงวันนี้ยี่สิบแล้วพี่ยี่สิบบวกนิดๆ
ยี่สิบ
บอกเออยี่สิบปี
แล้วแล้ว
เกือบสามสิบเนา
ครับจะยี่สิบ
ใช่ใช่
ะ
ละ
แล้วเลยทำให้รู้สึกว่า พ่อ เราสองคนนี่มันไม่หนีอะไรกับเรื่องเพลงจริงเนาะคือ เราเป็นผู้นำเสนอคนเล่าเรื่องในในการสัมภาษณ์ศิลปิน
อืม
เป็นพิธีกรแบบนำเสนอเรื่องราวต่างๆมันจะต้องมีเพลงอะไรปนๆอยู่แถวๆเนี้ย
อืมอืม
ใช่มันก็เลยคิดว่ามันคงเป็นความเชื่อของลูกค้ามั้งที่เขาใช้เราต่อๆมาว่าเออถ้าไอ้สองคนเนี้ยพูดเกี่ยวกับเรื่องเพลงหรืออะไรเนี่ยมันน่าจะมีความแบบจริงจังน่าเชื่อถือ
อืม บรรยากาศสมัยนู้นกับตอนนี้พี่หมึกการจัดรายการนะคะ
แตกต่างกันแตกต่างกันเยอะมากๆครับความเป็นดิจิทัลมันเข้ามาแทนที่สิ่งที่เป็นอนาล็อกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอนาล็อกมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆย้อนหลังไปยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่อยู่กับดิจิทัลใช่ว่าคนทำงานวันนี้อายุประมาณสักสี่สิบซึ่งรับอิทธิพลของการทำงานทางด้านดิจิทัลมาเขาก็เริ่มแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น character ของอนาล็อกเอากลับมาใช้เหมือนกับตอนนี้มันมีคำพวกนี้เยอะคำว่าเรโทรนะฮะคำว่าวินเทจมันมาอยู่ติดปากคนตลอดเวลานั่นนั่นหมายความว่าไงเทรนด์มันมาอยู่ตลอดการที่คนรุ่นใหม่ไปเอาแนวคิดวิธีการทำงานบางสิ่งบางอย่างในอดีตกลับมาผสมกับตัวเองในวันนี้หรือคนรุ่นผมมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ๆจากสาเหตุที่เราเห็นว่าพี่หมึกก็เป็นคนที่อยู่ในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ซึ่งคนรุ่นปัจจุบันนี้ก็จะพูดคำว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ เป็นสิ่งที่น่าค้นหามากๆว่าคนสมัยก่อนเขาทำอะไรกันนะเพราะฉะนั้นคนที่ยังสามารถที่ยัง active อยู่ที่จะมาคุยกับคนรุ่นปัจจุบันได้เขาก็นึกถึงผมขึ้นมาผมโชคดีที่ วันนี้ผมอายุมากแล้วเจ็ดสิบสองแล้วเนี่ยแต่เผอิญแบบสมองมันยังแบบมัน hyper อยู่
พ่อเขายังอัปเดตแหละผมว่าแล้ว
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
เขาคือคือ่พูดง่ายๆคือร่วมสมัยอะนะ contemp มากๆ
อืม
อยากจะใช้คำว่าตลอดสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมทำงานประสานความคิดกับคนทุกยุคทุกรุ่นมาโดยตลอดครับนั่นแล้วแต่โอกาสที่มีมาซึ่งมันโอกาสมันต่างกันมากการทำงานตั้งแต่ข้าราชการจนถึงงานวงการโฆษณางานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตรายการทีวีรายการวิทยุทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่างที่แม่พูดเมื่อสักครู่นี้มีเรื่องดนตรีมาเกี่ยวข้องและถ้าเกิดเขาต้องการคนที่เกิดทันยุคนั้นก็นึกถึงผม
แนวเพลงเปลี่ยนไปไหมต้องถามอ่ะ
แนวเพลงเหรอครับเอาถามถามลองถามแม่วันนี้ดู
ลองอ่า
ปัจจุบันนี้ผมจัดรายการที่คลื่นหนึ่งร้อยเจ็ด เม็ด หนึ่งร้อยเจ็ด ก็เป็นคลื่นเพลงสากลที่ก็เรียกว่าน่าจะใหม่และอัปเดตที่สุดแล้วตอนนี้ในในเมืองไทยถามว่าเพลงที่เล่นคือเพลงอะไรมันคือเพลง
อือฮึ
mainstream
อือฮึ
จากอเมริกาบิลบอร์ดจาก ยู เค Chart อังกฤษก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเมื่อก่อนที่พ่อก็ Billboard and ยู
อ่าฮะอ่าฮะหมายถึงแหล่งซอส
เค
ซอสนะอ่าก็อ่า
อ่าเพลงจากฝั่งอเมริกาอังกฤษรวมทั้งเพลงจากประเทศแบบยุโรปยุโรปมันมันก็ไหลๆเข้ามาในเนี้ยทุกวันนี้มันอาจจะมีความหลากหลายมากขึ้นอินดงอินดี้หรืออะไรอินดี้กลายเป็น
อืม
mainstream เพลงไม่ได้ฟังยากแล้วแล้วความแปลกอย่างนึงก็คือว่าถ้าพี่ปุ้มถามว่ามันมันแตกต่างกันไหมอย่างเมื่อก่อนเนี้ยเพลงฝั่งอเมริกาจะไม่ได้ข้ามไปอังกฤษแต่วันนี้มันไม่มีกำแพงอะไรแล้วมันไม่มีแล้วฮะมันใช่มันอังกฤษมาอเมริกาอเมริกาไปอังกฤษคือ
อืม border นะ
cross กันไป cross กันมาคืออังกฤษก็มาร่วมงานกับอเมริกามา feat กันหรืออะไรอย่างเงี้ยศิลปินมันมันไม่มีอะไรที่มันกั้นและถึงแม้กระทั่งเอเชียอย่าง บี ที เอส ก็มาทำมาโคเพลคือ
อืมอืม
อืม
วันนี้มันเปิดแบบทุกอย่างจริง
ใช่ใช่ครับมันอืม
นะครับทีนี้ในเรื่องแนวดนตรีผมว่าหมุนกลับไปกลับมาร็อกแดนซ์แจ๊สอาจจะไม่ได้เล่นแต่มันก็มีส่วนผสมอยู่บ้างเพราะว่าเพลงป๊อปร็อกแดนซ์ฮิปฮอปหรืออะไรเงี้ยครับมันมันก็ปนปนแนวถามว่าเมื่อก่อนมีเปล่าตอนพ่อก็มีเขาเริ่มมาก่อนแล้วกลายเป็นว่าวันนี้ศิลปินใหม่ๆสากล
มี
sample ครับไปหยิบเอาท่อนของเพลงที่เป็นเพลงแบบ original แบบว่า
อืม
เจ็ดสิบ แปดสิบมามีเพลงหนึ่งซึ่งเอ่อชื่อ Player ของศิลปินชื่อ Coi Leray เป็นเป็นเพลงที่แบบตอนแรกผมไปเห็นใน TikTok บ่อยๆทำไมคนใช้เยอะอะวันนี้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแพลตฟอร์มเข้าไปอยู่ในนั้นคนฟังเพลงกันแค่
ใช่ใช่
hook จาก hook เสร็จปั๊บย้ายเข้าไปอยู่ใน YouTube ใช่ไหมเพลงเพลงจากแค่สั้นๆเนี้ยมิวสิกวิดีโอแบบเต็มถ้าคนจะดูก็อาจจะต้องตามไปดูใน YouTube ว่าเพลงนี้มันเป็นยังไงนะหรือมาฟังในวิทยุเปิดเสร็จปั๊บไอ้เพลงเนี้ยมันก็เข้ามาในในคลื่นผมใช่ไหมครับผมก็เปิดไปมีอยู่วันนึงวันนั้นไปคุยกับน้องนักดนตรีบอกพี่เนี่ยมัน
อืม
sample ของเก่ามานะผมมากดเข้าไปดูเป็นดีเจยุคเจ็ดสิบกว่าแปดสิบเป็นดีเจฮิปฮอปในยุคแรกๆของอเมริกาเลยเคยอยู่บรอนซ์
อืม
แล้วทำเพลงออกมาชื่อเพลง The Message ปี หนึ่ง เก้าแปดสอง
อืม
เพลงมัน eighty มากเลย แต่มันมีเหมือนแรปแรปปนๆด้วย และไอ้เพลงใหม่เนี่ย Player Coi Leray ไปเอาท่อนเนี้ยมาเนี่ย
อืม
อันนี้ผมก็พูดในวิทยุให้ฟังว่า วันนี้มันกลับมาอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ แล้วมันมันไม่ใช่แค่นี้นะครับ Nicki Minaj ที่เป็นแบบศิลปินฮิปฮอปผู้หญิงที่เรารู้จักก็ไปเอาเพลงของ Rick James อ่า
อืมเข้าใจ
อ่า Super Freak
Super Freak ครับ
เอา Super Freak มาเปลี่ยนชื่อเพลงเป็น Super Freaky Girl ก็เป็นการไปเอาของแบบ original มา แต่ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนผมผม เก้าสิบ
อืม
เอ่อ เอ็ม ซี Hammer เคยเอามาก่อนแล้ว You Can't Touch This ตึงตึงดึงดึง
สมัยก่อนได้ไหมพี่พี่หมึกเราไม่ค่อยมีการแซมอย่างนี้เนาะ
หรือ ยุคนั้นอาจจะไม่ไม่ไม่เรียกว่าแซมแต่ก็ cover หรือยกท่อนท่อนหนึ่งมาเอามาวางเลย
ก็แซมกันนะพอ เก้าสิบ ก็แซมก็
อืม
ก็แซมมา
อย่างก็ เอ็ม ซี Hammer ก็ไปแซมเนี่ย Super Freak มาอย่างเงี้ย
เก้า
ยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่า Puff Daddy นะครับ
อืม
ไปเอาเพลง Every Breath You Take ยุค แปดสิบ ของ The Police มาแต่ว่าตั้งชื่อใหม่ไอ้ชื่อนั้นไม่ได้มาจากไหนก็มาจากเนื้อเพลงจาก Every Breath You Take กลายเป็นเพลงชื่อ I'll Be Missing You สมมติผมผมเองเป็นศิลปินคนหนึ่งวันนี้สมมติว่า ผมจะแต่งเพลงออกมาเพลงหนึ่งโอเค ผมยังไม่รู้หรอกวันนี้ว่าเพลงนี้มันจะฮิตหรือไม่ฮิตเอาวางไว้ก่อนกับอีกสมองอีกซีกหนึ่งผมบอกว่ากลับไปหาของเก่ามาดีกว่าขึ้น time machine เป็นลงยุคเจ็ดสิบกับแปดสิบไปเดินช็อปกันปุ้มลองคิดดูว่าสมมติทำสองเพลงออกไปพร้อมกันเพลงหนึ่งออกมาจากสมองของผม create ใหม่ทั้งหมดอีกเพลงหนึ่งผมจะเรียกว่า sample หรือ cover หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้ล่ะผมเอาของเก่าเนี่ยลงมาผสม
อืม
ผมถามว่าสองเพลงเนี่ยวางคู่กันออกไปเนี่ย ตัวไหนที่จะติดก่อน
เอาของเก่ามาคนเก่าก็มาฟังคนใหม่ก็ก็รับได้กลายเป็นขายได้สอง
เอามาทำ อะไรอย่างนี้
gen อีกอันนี้ในเรื่องเก่าและใหม่นะแต่กับเรื่องที่แบบใหม่ๆอย่างที่พี่ปุ้มถามอะผมสังเกตว่าทุกวันนี้
อืม
ดีเจเยอะมากดีเจที่เป็นโปรดิวเซอร์เป็นเป็นดีเจที่ทำเพลงออกมานะครับแล้วก็ปล่อยซิงเกิลออกมาแบบเดวิดเกตตา
อืม
หรือเทียสโตอะไรที่เป็นดีเจแบบระดับโลกเขาไม่ได้เป็นดีเจแค่แค่
อืมใช่
event on event แต่เขามีเขาทำเพลงออกมาแต่ว่าเวลาเขามาโชว์เขาอาจจะเล่นเพลงเขาและเล่นเพลงคนอื่นด้วยแต่ในขณะเดียวกันเขาเป็นศิลปินด้วยดีเจจะไม่ร้องเพลงครับดีเจจะไปชวนศิลปินมาร้องแล้ว
อืม
อืม
บางทีศิลปินนั้นอาจจะเป็นแค่แบบนักร้องหน้าใหม่มาร้องเพลงนี้กลายเป็นเพลงนี้ติดดังไอ้ไอ้นักร้องคนเนี้ยที่มา
ติดดังไปเลย
featuring เนี่ยมาออกอัลบั้มเดี่ยวนี่เป็นอย่างนี้เยอะมากผมเห็นการร้องก็คือมีศิลปินที่เป็นหน้าใหม่ มาร่วมงานกันทำให้เกิดเพลงติดศิลปินนั้นก็ปั้นดังไปหรือเอาศิลปินที่ดังอยู่แล้วมีชื่ออยู่แล้วมาบวกกับดีเจก็อาจจะกลายเป็นแบบดังก็ไปอีก
อืม
ใช
ดีเจเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่เปิดเพลงแล้วเขาเป็น
่ใช่
artist ไปแล้ว
สิ่งหนึ่งเลยอีกนิดเพลงเปลี่ยนไปมากๆเลยก็คือสั้นลงครับเมื่อก่อนอัน
อืม
อืม
เนี้ยเมื่อก่อนไม่มีแน่นอนเมื่อก่อนเพลงสามนาทีสี่นาที
อืม ใช่
วงแบบพวกเอ่อร็อกที่เป็น progressive ห้านาทีหกเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
วันนี้สักประมาณสองปีที่แล้วผมเห็นว่าสองนาทีต้นๆนี่ก็น้อยแล้วนะเดี๋ยวนี้นาทีกว่าพี่
จริงเหรอมีมีอย่างนี้เหรอ
จริงครับมันมาจากการที่เราเสพแบบสิบห้าวิมันทุกอย่างมันเพลงมันสั้นลงไปหมดเพลงฮิปฮอปเนี่ยสั้นลง
มันมันมาจากแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม
เออแพลตฟอร์มใช
การที่เราต้องไป่ลงเอาเอาเพลงของเราไปออกสื่อ ตาม
ด้วย
เขาไม่
แพลตฟอร์ม
แหละผม
เอายาว
ต่างๆ
ว่า
เขาไม่เอายาวอยู่แล้ว
ถูกปะไม่เอาอย่าง
นึกไม่ถึงจริงๆว่าวันนี้โลกมนุษย์พฤติกรรมของมนุษย์เป็นแบบนี้ไปแล้วการแข่งขันมันสูงมากมันมาจากทุกทุกทางทุกแพลตฟอร์มมันเยอะมากเพราะฉะนั้นมันไม่มีเวลาที่จะมาดูอะไรนานๆ
เราลองขมวดให้มันแบบ
เอออันนี้ก็
กระชับขึ้นมามันก็ดูน่าน่าสนใจคือน่าลองผมว่าถ้าเรายังสนุก
สิ่งที่แม่พูดเนี่ย
ถ้าเรายัง enjoy ยัง feel กับ
อื ม
สิ่งที่แม่พูดเนี่ยมันมันมันท้าทายผมมากนะคนอย่างรุ่นผมเนี่ยเวลาเล่าเนี่ยเสียงที่ได้ยินในหูเนี่ยสมองไม่คิดเลยนะว่าประมาณนี้
ถูกไหมครับ
intro ประมาณนี้
อืม
คนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนี้อะไรมันจะยาวนี่มันคือโลกวันนี้ซึ่งคนรุ่นผมที่เกิดก่อนเนี่ยผมต้องปรับตัวเองปุ้ม
อืม
ถ้าผมยังอยากจะเป็นที่ยอมรับหรือว่าคุยกับผู้คนรุ่นใหม่เขารู้เรื่องผมต้องทำแบบนี้ถ้าวันนี้ผมยังเล่าแบบเรื่องหนึ่งสิบห้านาทียี่สิบนาทีตั้งแต่ต้นจนจบมันก็ไม่ได้ละ
ในอนาคตล่ะคะมองเทรนด์จากตรงเนี้ยยังไงสักแบบปีสองปีจากเนี้ยมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหมหยิบนู่นมาผสมนี่กันเนี่ยคือพี่หมึกอาจจะเห็นตั้งแต่ยุคเจ็ดศูนย์แล้ว
โอ้
ใช่ครับ
จนมาถึงเก้าศูนย์มาตรงนี้เลย
อืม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 
ผมว่ายังไงนะมันก็หมุนไอ้ปุ้ม เหมือนเขา มีคำพูดว่ายี่สิบปีมันหมุนทีอ่ะต่างประเทศจริงมันหมุนมาก่อนแล้วแต่บ้านเราเพิ่งกลับมาเวลามามันก็มาเป็นเป็นกระแสแบบแวบๆถ้าอย่าง วาย ทู เค แต่ผมรู้สึกว่าศิลปินที่ทำเพลง reference เนี่ยวันนี้ยัง eighty อยู่เลยอ่ะมันย้อนกลับไปแถวๆนั้นอยู่อ่ะ
อืม อืมมันก็
บรูโนมาหรือว่าแบบศิลปินอะไรใหม่ๆแล้วแบบมีมีปนมีกลิ่นในดนตรีอะไรเนี่ยไอ้ไอ้แบบคอยเรที่ผมบอกเนี่ย
อืม
นี่ก็ eighty อ่ะแปดสองอ่ะทั้งที่บางควรจะอยู่แค่เก้าศูนย์แล้วมันไม่ควรลึกไปแปดแสดงว่าแปดอ่ะมัน
อืม มันมันมีอะไรสักอย่าง
มันแจ๋วเออวันนี้เพลงอ่ะมันยังมี synth มีแบบ
อืม ของเยอะมาก
อืม
เหมือนแปดศูนย์อ่ะไอ้ตรงแปดเนี่ยมีอะไรที่แบบ
แปดเป็นยุคอะไรอะพี่หมึก ช่วง
จริงๆแล้วนะครับอ่าคลังของความคิดเนี่ยผมบอกให้เลยว่าหกเจ็ดแปดเนี่ยครับ
อืม
เยอะมากครับเยอะจริงๆ
เพราะอะไรคะช่วง
คือคือต้อง
เพราะว่าคนยุคนั้นสมองอย่างเดียวเลยครับ ความสด ความสดของสมองของคนในยุคนั้นมันไม่มีสิ่งเร้าอื่นๆปุ้มนอกจากใช้ความคิดเท่านั้นเครื่องไม้เครื่องมือมา support แทบจะไม่มี สมองเท่านั้นกับหูสองอย่างเนี่ยพูดถึงวงการดนตรีนะปุ้มนะ
อืม ค่ะ
ปุ้มลองหวนไปสมัยรุ่นพี่จิหรือพูดนักดนตรีรุ่นก่อนพี่จิด้วยซ้
ดิจิตอลมันยังไม่ดิจิตอล
Butterfly Butterfly
ำอยู่ลองคิดดูคนยุคนั้นมีอะไรที่ดีที่สุด
อนาล็อกมาก
หูปุ้ม
อืม
หูที่ฟังแล้วมันสามารถบอกได้เลยแยกแยะได้เลยว่าใช่ไม่ใช่ผมเคารพคนรุ่นก่อนที่เป็นทำงานทางด้านดนตรีที่สุดคือเรื่องหูแม่นมาก
ตอนเจ็ดสิบนะพ่อมันยังเป็นอนาล็อกอยู่พอเข้าแปดปั๊บอะมันเริ่มมีเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาแล้วถูกป่ะตอนนั้นในเรื่องการทำเพลง
แมปมันมาตั้งแต่กลางเจ็ดแล้วนะ
มันก็ดิสโก้กันมาเหรอ
มันมาจริงๆแบบยัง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 ไม่แมปถ้าแมปแมปใช้คำว่าดิสโก้เนี่ยพ่อต้องเคาะลงมาที่เจ็ดเจ็ดเลย
อ๋อต้องถอยเข้ามา
เจ็ดเจ็ดเออเอาเอาคำว่าเวลาคนชอบพูดเรื่องนี้กันเยอะมากมาผมก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าเอาภาพยนตร์เรื่อง Saturday Night Fever มาวางแล้วกันไม่อันนี้มันชัดดี
อืม
อืม
ว่าจะถามเหมือนกัน
หนังมาตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะมันมีอิทธิพลที่สุดอันนั้นน่ะเป็นค้อนที่ทุบเปี้ยงมาเลยว่า this is disco music คือภาพยนตร์เรื่อง Saturday Night Fever ถามว่าก่อนหน้าอ่า ภาพยนตร์เรื่อง Saturday Night Fever ไม่มีดิสโก้เหรอไม่มีครับไม่มี soul มี dance
อืมอืม
ดิสโก้เนี่ยมันมาพร้อมทั้งดิสโกเทคคือรูปแบบของไนท์คลับที่ใช้ดีเจเปิด มีไฟมี mirror ball เพลงเนี่ยที่เล่นในดิสโกเทคในปุ้มหลายต่อหลายเพลงเลยมันไม่ใช่เพลงจังหวะดิสโก้ดิสโก้เป็นจังหวะนะปุ้มดิสโก้เป็นจังหวะ
อืม
โฟร์ บาย โฟร์ ตึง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 อยู่อย่างนี้ถามว่าในดิสโกเทคอะเล่น โฟร์ บาย โฟร์ ตลอดเหรอไม่ใช่เขาเล่นฟังเล่นร็อกคือเพลงทุกแบบที่ดีเจเขาคิดว่าเขาสาวต้องการจะ entertain คนเต้นรำได้แต่ทีนี้คนบางกลุ่มก็เลยเลือกเอาเพลงที่ถูกเล่นในดิสโกเทคว่าเพลงดิสโก้ซึ่งจริงๆมันยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่เอาง่ายๆชัดๆกันก็เลยว่าเคาะไปที่เจ็ดเจ็ดแล้วกัน
อืม
ครับ
หนังออก
อืม
พอมันเข้าแปดเนี่ยพ่อมันก็เลยมี synthesizer มาไงตอนนั้นเริ่มเริ่มเนี่ย
ห้าห้า
เอ่อด้วยเทคโนโลยีมันทำให้การสังเคราะห์เสียงเกิดขึ้นแล้วผมว่าทุกวันนี้เราอยู่กับดิจิตอลคนอยู่กับดิจิตอลปัจจุบันแต่เขาย้อนกลับไปหาดิจิตอลตอนแรกๆมันก็เลยเป็นแปดนี่แหละที่มันยังแปดอยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่
sound เนี้ย
เพราะเขาอยู่มานานอยู่กับอยู่กับซินธิไซ
ผมบอก
เออใช่มันคงแบบว่าเสียงปัจจุบันนี่มันคงแบบเยอะมันมันเยอะผมก็เลยย้อนกลับไปหาอะไรของเก่าแต่เป็นของเก่าที่เป็นจุดเริ่มต้นของดิจิตอลมันก็เลยมี
อะไรพวกนี้สังเคราะห์มาเยอะ
sound ไอ synthesizer ที่เป็นแบบ drum machine แบบก่อนก็ยังมาอยู่ในเพลงอะไรแบบอย่างเงี้ยแบบว่า
เอามาใช้กับปัจจุบันนี้เอาเสียงกลองจู้จู้อะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใส่นิดนึงนิดนึงก็เอามา
นั่น
ดูลิ
ใส่เนี่
ตอนเด็กเลยนั่นน่ะ
ป้ายังปู้อยู่เลยอ่ะที่เป็นดิสโก้มันแบบปู้
ยอ่า อ่า ใช่
เนี่ยไอ้อะไรเงี้ยผม
เออ
แต่คนอย่างรุ่นเราพอปู้เดียวก็เราก็บอกอ่าไอ้นี่เอามาจากนู่น
ผม ใช่ผมก็รู้อย่างเงี้ยจากพ่อตอนที่จัดรายการไอ้ปู้เนี่ยพ่อเคยพูดว่ามัน
ใช่ไหมแค่เม็ดเดียว ปู้ ปู้อะไรเงี้ย you can ring my bell ปู้ เสียงแค่ปู้เดียวแค่นี้เราก็บอกเลยนี่
อ๋อ
eighty หรือ seventy เราบอกใช่ใช่เลย
ตอนนั้นมันยังมันยังสามารถแบ่งได้ว่าโอเค eighty sixty อะไรว่า
ครับ
อืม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 
ว่าไปเป็นยุคอะไรบ้าง แต่ตอนนี้คือไม่สามารถละ
ก็จะอย่างนี้ได้ผมว่าว่าอุ๊ยมีอันนี้ของสมมุติแบบหกสิบอุ๊ยแล้วมันมีเจ็ดสิบปนคือมันผสมอะผมว่ามันผสมไปหมดอะ
ปุ้มจำหนังเรื่อง That Thing You Do ได้ไหมที่
ไม่ได้ค่ะ
อ่าไอ้นั่นทำอ่ะ That Thing Do ดิแบบ
You that thing you do โอเค
พระเอกเป็นหนังปี
หนึ่งเก้าเก้าหกครับ
เก้าหกคนเจ้าเจ้าของหนังเนี่ยชื่ออะไร
Tom Hanks
ทอมแฮงค์เนี่ยสร้างหนังปีเก้าหกขึ้นมาแต่เขาต้องการ
อืม
mainstream ของของตัวหนังจริงๆเลยเนี่ยเขาต้องการไปหกสิบแล้วทำวงดนตรีขึ้นมาหนึ่งวงซึ่งไม่ใช่แบบไปเลือกมาทั้งวงนะ
อืม
หาคนมามารวมเป็นดนตรีมารวมเสร็จแล้วสร้างเพลงขึ้นมาเนี่ยเป็นเพลงยุคหกสิบเป๊ะเลยอ่ะให้คนยุคหกสิบหรือคนที่เกิดทันฟังเพลงยุคนั้นใครฟังก็บอกนี่มันคือหกสิบคนหนึ่งที่ผมยอมรับเลยนะคนรุ่นแมปที่แมปเขาจัดรายการบรูโนมาร์สคนนี้แบบสุดปุ้มต้องไปฟังเพลงชื่อ
อืม
Leave the Door Open เมื่อสามปีประมาณสามปีที่แล้วแมปเอามาให้ผมฟังครั้งแรกเลยผมฟังปั๊บผมตกใจเลยเชื่อป่ะคือผมตกใจเลยเพราะอะไร มันโดนผมเหลือเกิน
อืม
นี่มันคือเพลงยุคเอ่อ early seventy soul ยุค early seventy มันหวาน
อืม
แล้วมันมีความเป็น black อยู่ในนั้นแบบมันมันวิธีการร้อง
มันเป็นโปรเจกต์ไงครับอันเนี้ยบรูโนมากับแอนเดอร์สันพาร์คมาทำด้วยกันแล้วใช้ชื่อว่าเป็น
มัน
Silk Sonic คือบรูโนมาร้องเล่นกีตาร์และแอนเดอร์สันพาร์คเป็นมือกลองแล้วเขาเป็นเขามีวงที่เป็น
อืม
soul แล้วทำอะไรขึ้นมาก็เลยกวาดรางวัลไปแบบว่า
คืองาน collab แหละ
คนพวกนี้น่ายกย่อง
ใช่มันคือ collab ที่ที่แบบโอ้ดีมาก
เป็นคนรุ่นใหม่ที่ผมใช้คำว่าน่ายกย่องมาก
ความครีเอทีฟใน ในการทำงานเนี่ยมันมันคงจะเป็นสิ่งที่ทำให้ก่อเกิดสิ่งที่ใหม่ๆหรือสิ่งที่แบบพัฒนาไปแหละคือถ้ามีมีครีเอทีฟมีความที่ไม่หยุด คิดว่าเอ้ยเท่านี้พอแล้วเราพยายามจะหาอะไรใหม่ๆหรือว่า นำเสนออะไรที่มันเนี่ยอย่างเช่นเพลงหรืออะไรก็ตามที่เราคุยกันว่ามันมีเก่ามันมีใหม่แล้วเอามาผสมกันให้เราไม่ได้บอกว่าเราไปก๊อปปี้มาแต่ว่ามันเป็นการหยิบเอาความชอบเราจะชอบอะไรแบบนั้น
อืม
แล้วก็เอามาผสมให้มันเป็นรสชาติหรือเป็นอะไรของเราเราก็ทำได้ผมว่ามันมันไปได้ทุกอย่างมันจะไปถึงเรื่องอาหารการกินทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อะไรที่มันผสมแล้ว แล้วบวกกับ
ออกมา
creative ลงไปอ่ะ
ใช่
creative thinking อ่ะอย่างก็มีหน่วยงานที่ผลักดันกันมากๆเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์ที่มันจะไปอยู่ในงานต่างๆงานดีไซน์หรืองานอะไรเราก็เห็นว่าปัจจุบันนี้มันมีงานแบบอีเวนต์เอาเออเอาไฟเข้าไปใส่อยู่ในวัดวาอารามมาเล่าเรื่องมีเขาเรียกอะไร
มันเพิ่มขึ้น
immersive ตอนนี้ทุกคน่
ใช ใช่
แบบที่ immersive immersive
art เป็น immersive art
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ต้องผสมผสานแหละครับทุกวันนี้ต่อไปก็ยังคงเป็นเรื่องของการผสมอะไรแบบนี้ผสม
ให้แมปช่วยช่วยฝากอ่าสำหรับคนรุ่นใหม่ละกันอ่ะคน
ครับ
อืม
ที่ฟังเนี่ย
อ่าฮะ
ครับก็ ฝากว่า น้องๆรุ่นใหม่ๆถ้าอยากจะมาทำงานด้วยกัน <laughs> เอามาคิดทำอะไรกันที่มันสนุกสนุกแล้วมันก่อเกิดสิ่งมาสร้างเรามาสร้างกันดีกว่า
มามาสร้างมันคือ มันคืองานสร้างครับมาสร้างกัน
มีมีพื้นที่เพิ่มอีกหนึ่งพื้นที่
เชิญเลยมา
ครับ
นะคะ
เลย
ใช่
ถ้าใครสนใจติดต่อพี่หมึกแมพ
ได้เลยครับ
ได้เลยทุกเวลานะคะ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้พี่หมึกพี่แมพ
ครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม